อ่ะหลายคนก็อาจจะงงนะคะว่าของรางวัลที่แลกมาน่ะ อ่ากล่อง skin นะคะ สองพันหกร้อย กับ เจ็ดพันหกร้อย น่ะต่างกันยังไงแล้วก็สามารถแลก skin ตัวไหนได้บ้างอ่ะเดี๋ยวพี่อิงจะพามาดูค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ กล่อง skin สองพันหกร้อย นะคะ skin แรกที่จะใช้แลกได้นะคะ นั่นก็คือ support ค่ะ พี่ซีเนียร์ของเราก็จะเป็น skin นี้เลยนะคะ นี่ นี่ค่ะ เป็น skin นี้ ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้เลย skin แรกนะคะ สองพันหกร้อย อ่ะ skin ถัดมาจะเป็น skin ของ แอสทริกนะคะ ก็จะอยู่ในของ fighter เดี๋ยวยิงหาดูให้ก่อน แป๊บหนึ่งนี่ก็จะเป็น skin นี้เลยค่ะ แอสทริก skin นี้เลย ซึ่งมันก็เคยแจกแล้วหลับไปรอบหนึ่งนะคะ รอบนี้ก็เอามาแจกใหม่นะคะ อันนี้ก็เป็น skin ที่สองนะ ในกล่อง สองพันหกร้อย อ่ะ skin ถัดมานะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ ทีมี่นะจ๊ะ อยู่ไหนเอ่ย ทีมี่ก็จะเป็น skin นี้เลย อืม นี่ skin นี้เลยค่ะ นี่ ใช่ปะวะ อืม ไม่ใช่ ไม่ใช่เนี่ยนะ skin นี้ skin นี้ ขอโทษค่ะ พี่หญิงพูดผิด เนี่ย ก็จะเป็น skin นี้นะคะ ของตีมี่เป็น skin ที่สามอะ skin ที่สี่เป็นของกาลีนะคะ เป็นของเมด การีกระพือ อยู่ไหนเอ่ย แม่สาวการีของเราก็จะเป็น skin นี้เลย limited สีเขียวนี้เลยจ้ะ skin นี้เลย ในกล่อง สองพันหกร้อย นะ และก็ skin สุดท้ายนะคะ เป็น skin ของ เอรันดอร์ carry สุดหล่อสุดเฟี้ยวของเราพ่อหนุ่มเท็ดดี้นี่ก็จะเป็น skin นี้เลยค่ะ นี่ skin พวกนี้นะคะ ก็จะไม่มีเอฟเฟกต์นะคะ เพราะว่าอยู่ใน limited ของสีเขียว แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของ skin เจ็ดพันหกร้อย ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ อันดับแรกเลยค่ะ skin แรกที่เข้ามาเป็น skin ของพี่เคียวไลนนะคะ อยู่ไหนเอ่ย นี่ skin พวกนี้บอกเลยว่ามีเอฟเฟกต์หมดนะคะ เพราะว่าเป็นอ่าเขาเรียกอะไร limited สีส้มนะคะ นี่ skin แรกก็จะเป็น skin ของคิวเลน skin นี้ skin ถัดมานะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ skin ของมอตอสมอตอสมอตอสไรน้ำมันนะจ๊ะ ซึ่ง skin นี้พี่หญิงก็ไปเอ่อสุ่มได้นะคะ ทุกคนในลูกแก้วนี่แหละ อ่ะ อยู่ไหนเอ่ยมอทอส นี่ไง ก็จะเป็น skin ของจันทราจันเซียวนี่เลยค่ะ skin นี้เลย โคตรสวยนะ ถามว่าพี่หญิงจะแลกอันไหนนะคะ ถ้าพี่หญิงได้นะ พี่หญิงก็จะแลกไอ้นี่สิ limited สีส้มสีถัดมาก็จะเป็นของ ยีน่านะจ๊ะ อยู่ไหนเออยีน่าก็อยู่ fighter เหมือนกัน นี่เป็น skin สีแดง มีเอฟเฟกต์เหมือนกันก็จะเป็น skin นี้เลยอ้าว อะไรอะ โมเดลมาสิเออ นี่ไง โคตรสวยเนาะทุกคนดูดิ อื มีเอฟเฟกต์นะจ๊ะมาในส่วนต่อไปเป็น support พี่เบลดัมของเรานะคะสีแดงเป็น skin ลาวาที่คู่กับลูอี้ skin นี้เลยค่ะ เนี่ย เนี่ย มีเอฟเฟกต์เหมือนกันนะจ๊ะ limited สีส้ม มาในส่วนถัดไปนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของคลิกแนกคลิกแนกอยู่ Assassin นี่ main พี่หญิงนี่เลย มาสไรเดอร์คาบูโตะก็จะเป็น skin นี้เลยค่ะ มีเอฟเฟกต์เหมือนกันนะคะ เพราะว่า skin นี้ก็อยู่ใน Legend เออ ไม่ได้อยู่ใน Limited นะ skin นี้อยู่ใน Legend สีส้ม ต่อไปก็จะเป็นของ support ตัวน้อยอลิสน้อยกอยใจ อืม นี่ไง ตัวแรกเลย skin นี้นะคะทุกคน นี่มีเอฟเฟกต์นะ บอกไว้ก่อน แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของซีเนียลสีม่วงนะจ๊ะ ซึ่งก็จะเป็น skin นี้เลยค่ะ support ที่พี่หญิงใส่อยู่นะ ปัจจุบันเนี่ย skin นี้ถือว่าสวยมากเลย ก็เคยแจกไปแล้วหลายรอบก็มาแจกใหม่นะคะถัดมาก็จะเป็นในส่วนของเอมิลี่ตัวสุดท้ายนะ เฮ้ยไม่ใช่ตัวสุดท้ายสิ เอมิลี่ยังไม่ใช่ยังไม่ใช่ตัวสุดท้ายนะทุกคน มันยังมีตัวท้ายสุดอีกนะ นี่ของเอมิลี่ก็จะเป็น skin สีแดง skin นี้เลย นี่ มีเอฟเฟกต์เหมือนกันนะจ๊ะ รีอ่าเขาเรียก Legend สีส้มนะ ถัดไปก็จะเป็นในส่วนของเอ่ออาดูอินอาดูอินก็อยู่ใน fighter อืมอ่ะอยู่ไหนเอ่ยทำไมพี่หญิงไม่เห็นอาดูอินก็อาดูอินก็สีม่วงเหมือนกัน อืมอ้าวพี่หญิงหาอาดูอินไม่เจอก็ตัวสุดท้ายนี่ไง โอ้ยที่พี่หญิงลืมไปว่าใส่อันนี้ผิด ใส่ skin ผิดเนี่ย skin นี้เลยค่ะ มีเอฟเฟกต์นะคะ เป็น skin เฮ้ย ไม่ใช่ตัวสุดท้ายอีกตัวหนึ่งที่พี่หญิงจดมา เป็นในส่วนของ อืม มอทอส มอทอส มอทอสเอ้ย ไม่ใช่ มอทอสเรียวม้า อยู่ไหนเอ่ย skin เรียวม้านี้ยากูซ่า นี่ skin นี้เลย skin นี้บอกเลยว่าหล่อมากพี่หญิงเคยชอบแหละปืมมากจัดมานะคะ ถามว่า skin นี้ได้มายังไงก็ไปสุ่มเอาในลอตเตอรี่นะคะ ซึ่งก็จะเป็น skin สุดท้ายนะคะ มาดูในส่วนของวิธีการเล่นก็ไม่มีอะไรยากค่ะ ทุกคนอ่ะเนี่ยจะเป็นในส่วนของตู้เกมนะคะ ก็จะมีการจับภาพอ่าจับคู่ภาพแล้วก็เกมงูเราสามารถเล่นได้ทั้งหมดสองเกมนะคะนี่ เราก็พูดง่ายๆว่าเรารับโทเค็นแล้วก็มาเล่นเกมแค่นั้นแหละค่ะ ทุกคนเนี่ยเห็นปะเนี่ยโทเค็นได้จากอะไร login นี่ไง login ก็รับไปแล้วหกอันลง rank ก็รับไปแล้วหกอันแล้วก็ชนะโหมด ห้า วี ห้า หรือว่า rank ก็รับไปละหกอันในแต่ละวันนะคะอ่ะของรางวัลก็จะอยู่ตรงนี้เลยค่ะเนี่ยที่เราสะสมนะคะ เห็นไหมที่พี่หญิงบอกไปนั่นแหละ skin สองพันหกร้อย ก็จะมีต่างๆ มีของซีเนียร์แอตติกต่างๆ ที่พี่หญิงบอกไป เจ็ดพันหกร้อย ก็จะจำกัดนะคะ แล้วก็ในส่วนของฮีโร่ก็จะมีอะไรบ้างเนี่ย ก็มาอ่านได้นะคะ เป็นอ้อย อิกกี้ วีโร่ ทอน อิชา หรือว่าคัมภีร์ขั้นสูงนะคะ ใครไม่อยากได้ฮีโร่ก็อยากได้ skin ก็มาเอา skin นะคะ ใครอยากได้ skin ขั้นสูงที่มีเอฟเฟกต์ก็มาแลกตรงนี้ได้นะ เนี่ย ที่พี่อิงบอกไปนั่นแหละ มันจะมีทั้งหมดต่างๆนะคะ มี skin ไหนบ้างก็บอกไปแล้วนะ อ่ะวิธีการเล่นก็ไม่ยากกดเลย เล่นเกมจบมี สิบแปด อัน เนี่ย เมื่อถึงศูนย์คะแนนจะได้รับศูนย์เมื่อถึงห้าสิบก็ได้รับสองร้อยเจ็ดสิบ เราต้องเล่นให้เยอะๆนะคะ แต่เอง โอเคปะ สำหรับพี่หญิงก็คือคงไม่ได้เล่นหรอกกิจกรรมแบบนี้คือเพราะว่า พี่หญิงไม่ได้ไอ้นี่ไงไม่ได้มีเวลาขนาดนั้นนะทุกคน ดูนะอ่ะ เราต้องแม่นมากอ่ะทูเลนอยู่อันแรกใช่ปะ ทูเลนอันแรกปึ๊บ เราต้องหาเลยเราต้องหาเลย ทูเลนอันแรกอุ้ยเห็นไหมฟุกละอ่ะได้ละ เฮ้ยทูเลนอันแรกสวยเอ้ยอันนี้กับอันนี้ป่ะวะ เฮ้ยนี่ไงทูเลนอันแรกเอ้า เฮ้ย เร็ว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  โอ้ dark ตรงนี้กับตรงนี้โอเค ทูเลนอันนี้กับอันนี้ สวยโอ้ยอันนี้มูลาดนี่ว่ะโอ้โหหญิงเอ้ยนี่ไงมันอยู่ใกล้กันโอ้ย ปึ๊บมันต้องรีบนะทุกคนมันช้าไม่ได้นะ นั่นไงเห็นปะ อุ้ยได้แค่สองร้อยเจ็ดสิบเองอ่ะเล่นอีกครั้งดีกว่าไม่ยอมค่ะ ไปเลย สามสองหนึ่งมันต้องจำอ่ะทุกคนต้องแบบเร็วๆอ่ะ ปึ๊บทูเลนอ่ะทูเลนอันแรก เอาโอเคเตียวเซียนเราได้ละเฮ้ยมันอันเก่าปะเนี่ยเฮ้ยมันอยู่อันเก่าว่ะ มันอยู่อันเก่า แต่ว่าพี่หญิงก็จำไม่ได้ไง อืม สวยนี่ไง เราประมาณจำได้ละจำได้อุ้ย อันนี้กับอันนี้ เรีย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 คาถาคาถาอยู่นี่คาถาอยู่นี่สองอันคาถาอยู่นี่บาหยันบาเอ้ยบาหยัน อยู่นี่สองอันบาหยันบาหยันตรงนี้บาหยันตรงนี้ บาหยันตรงนี้บาหยันตรงนี้ ไม่ได้ไม่ได้ เฮ้ยแป๊บนึงโอเคโอเคโอเคอันนี้อันนี้กับอันนี้สวยนี่เห็นปะเล่นไปเรื่อยๆเล่นไปเรื่อยๆเล่นไปเรื่อยๆโอ๊ย อ้าวมันไม่ได้อยู่ที่เดิมเหรอ โอ้มันเปลี่ยนอยู่นะทุกคน ตอนนี้มันเปลี่ยนอยู่นะ เนี่ย โอ้มันเปลี่ยนแค่บางจุด มันต้องจำอ่ะ บัตเตอร์ไฟตรงนี้หรอ นี่เดียน่าตรงนี้พี่หญิงก็ไม่ได้จำหรอกอ่ะ เกมเกมไปเถอะ โอเคเท่านี้ก็พอละ เนี่ยแค่นี้นะคะทุกคนเห็นปะ เราก็จะได้มาละหกร้อยนะจ๊ะแต่ว่าอย่าเพิ่งแลกดีกว่าเล่นไปแล้วก็สะสมไปเรื่อยๆประมาณนั้นแหละถ้าครบแล้วเราก็นำมาแลก skin ตรงนี้นะจ๊ะก็อย่าลืมไปเล่นกันนะ ก็คือมันตั้งแต่ถึงวันไหนวะเดี๋ยวดูให้ กฎกติกานะคะตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะอีเอ่อวันนี้วันที่ยี่สิบสองแล้วก็อีกประมาณห้าวันก็เล่นไปเรื่อยๆนะคะก็เอาเป็นว่าสู้ๆนะคะทุกคนขอให้ได้รางวัลกันเยอะๆสำหรับคลิปนี้พี่อิงก็จะไปและขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามาดูจ้าไปละบ๊ายบาย